มุมนี้ก็สวยนะคะ สวยทุกมุมเลยอ่ะ เป็นเมนู signature ของทางร้านเลย ชื่อว่าเอื้องคำสายนะคะ สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวคาเฟ่สวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ ที่นี่คือ My Forest Cafe นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะทุกคน บรรยากาศด้านหน้านะคะ ก็จะมีหัวช้างคู่แบบนี้นะคะ สวยมากเลย แล้วก็เขาจะมีแบบประดับเป็นใบไม้นะคะ สวยๆ อันนี้เข้ามาด้านในแบบบรรยากาศดีมากเย็นสบายนะคะ มันจะมีน้ำตกอยู่ด้านในร้าน เดี๋ยวเราไปดูเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มอาหารกันนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีทั้งเครื่องดื่มเป็นกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ อาหารก็จะเป็นพวกอาหารเหนือนะคะ เป็นพวกแกงฮังเล แกงโฮะนะคะ เป็นจอผักกาด
เมนูเบเกอรี่ของเขาก็จะมีเป็นซูครีมนะคะ เป็นครีมสด ครีมชาเขียว สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ อย่างครัวซองก็จะเป็นเนยสดอัลมอนด์คาราเมล แล้วก็มีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ Danish ก็จะมีช็อกโกแลตลูกเกด
ร้านนี้ดีอ่ะเขาไม่เปิดเพลง เราชอบบรรยากาศแบบเรียวๆแบบเนี้ยคือฟังเสียงน้ำตก ปกติแล้วไปคาเฟ่นะคะ ทุกที่เนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงแบบเบาๆ คอกับเสียงธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จะชอบแบบบรรยากาศแบบนี้มากกว่า มันรีแลกซ์ดี
บรรยากาศแบบเย็นสบายนะคะ สุดยอดเลยคาเฟ่นี้ สวยด้วยนะคะ จัดสวนสวยๆ มุมนี้ก็เป็นแบบน้ำตกแล้วก็จะมีเป็นประติมากรรมนะคะ เป็นรูปช้าง อันนี้สวยมากเลย โซนร้านกาแฟของเขาก็จะมีหลายโซนนะคะ ให้เราเลือกนั่งเนาะ สวยทุกมุมเลยอ่ะ เหมือนเราไปเที่ยวอาร์ตแกลเลอรี่นะทุกคน <laughs> แบบเงียบสงบทุกมุมเลย บรรยากาศเหมือนเราไปนั่งในป่าเลยนะคะ เงียบสงบแล้วก็เย็นสบาย มุมนี้ก็สวยนะคะ มีบ่อน้ำ น้ำแบบใสๆ อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งไปนะคะ เป็นเมนู signature ของทางร้านเลย ชื่อว่าเอื้องคำสายนะคะ ภายในเซตนะคะ ก็จะมีเส้นขนมจีนให้นะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำยานะคะ น้ำยาเนี่ยเขาจะใช้เป็นแกงฮังเลนะคะ แล้วก็เป็นเส้นข้าวซอยนะคะ มีผักลวกไข่ต้มให้ด้วยน่ากินมาก เดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงคะทุกคน เครื่องเคียงเขาก็มีมะนาว มีหอม แล้วก็มีผักดองกระเทียมเจียวนะคะ พริกนะคะ อันนี้ลองกินกับเส้นขนมจีนก่อนนะคะ อืม รสชาติมันเหมือนกินขนมจีนกับแกงฮังเลนะคะ แต่ว่าน้ำยาของเขาเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะ มันกลมกล่อมกับเส้นขนมจีนมากค่ะ อร่อยดีค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นข้าวซอยนะคะ เดี๋ยวมาลองกัน อืม เพราะว่าเข้ากันกับเส้นข้าวซอยมากนะคะ เพราะว่าเส้นข้าวซอยนี่มันจะมีความหนึบของเส้นนะคะ แล้วก็เราใส่กับน้ำยานะคะ ที่เป็นแกงฮังเลนี่มันจะนัวมากเลยค่ะ เข้มข้นออกเปรี้ยวออกหวานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ราคาเซตอาหารนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าน้ำยาขนมจีนแกงฮังเลนะคะ มีแต่หมูนะคะ แล้วก็ให้เยอะมาก มีทั้งเครื่องเคียง มีทั้งเส้นขนมจีน แล้วก็มีเส้นข้าวซอยด้วยนะคะ มีผักเครื่องเคียง แล้วก็มีไข่ต้มให้ด้วย อันเนี้ยคืออิ่มเลยค่ะทุกคนคุ้ม
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านกัน ที่ร้านนี้คือแบบมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยค่ะ มีแต่มุมสวยๆนะคะ
การแต่งสวนของเขานะคะ ก็จะเป็นใช้เฟิร์นแล้วก็มีกระเช้าสีดานะคะ นี่ต้นใหญ่มากเลย ก็มีน้ำตกนะคะ มีเป็น อันเนี้ยทำเป็นหมอกเป็นไอแบบนี้นะคะ มันก็เลยแบบเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ มาด้านในร้านเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์นนะคะ ว้ายเย็นสบายมากเลย ใครจะมาเที่ยวร้านนี้นะคะ แนะนำเลยบรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ ร้านอยู่ที่ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ใช้เส้นทางบ้านถวายก็ได้นะคะ เข้ามาที่ร้านก็ใกล้ๆเองนะคะ ทุกคน วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยค่ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย